เพราะชีวิตต้อง Active ช่วงนี้งานเยอะ แต่ก็ไปได้ทุกที่ คอนเทนต์ก็ต้องทำ จะเล่นจะเต้นก็เอาอยู่ ประชุมดึกเหรอ ไม่ drop นิ่งๆเงียบๆคนเดียว เอ๊ะ หรือสอง เรื่องเล่นๆน่ะไม่มีพลาด จะ Active แบบไหนก็พร้อม คุณ is active ให้คุณ Active ทุกโมเมนต์ Aura Active น้ำแร่ธรรมชาติ 100%